สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นดาวโจนส์นะครับ วันที่ 12 มิถุนายน 2563 ออกประมาณตี 4ของเช้าวันที่ 12 ก็คือพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ ผมทำให้ ได้ตามนี้นะครับ ก็คือหลักร้อย น่าจะเน้นเลข เอาเป็น 6 กับ 7 แล้วกันนะครับ หลัก 10 เน้น 9 5 นะครับ อาจจะมี 4 อีกตัวหนึ่งนะฮะ ส่วนหลักหน่วยเน้น 2 3 นะครับ หลักร้อยคิดได้ตามนี้นะครับ ตัวนี้มันขึ้นไปตรงๆแล้วมันก็มาทางซ้ายนะครับ มันมีโอกาสที่จะกลับ แนวเดิมของมันคือมาเลข 7 หรืออาจจะขึ้นไป 6 นะครับ หรือไม่ก็เลยไป 2 เลยนะฮะ ก็มี3ไอเดียนะครับ 3 แนวคิด ส่วนหลัก 10 มี 2 สูตรนะครับ สูตรนี้พุ่งไปทางซ้าย 5 6 อาจจะเลย 5 ไปฝั่งซ้าย 4 3 ก็ได้นะครับ ส่วนหลัก 10 อีกสูตรหนึ่งได้ 3 4 ก็จะชนกับเมื่อกี้นะครับ 3 4 4 3 ที่บอกว่ามันน่าจะเลย 5 หรือไม่ก็ 5 นะครับ หรือไม่ก็เลข 5 เลยนะฮะ 9 9 ตัวนี้ชนกับ 9 ตัวนี้นะครับ ก็ จริงๆงวดที่ผ่านมามันมีเลข 9 ถึง 3 ตัวก็คือออกตอง 9 นะครับ งวดนี้ก็ ให้ตามเลข 9 นะครับ ผมให้เด่นเลข 9 นี่นะครับ ให้เด่น 9 อาจจะมี 0 นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะลงล่างหรือเปล่านะ หลักหน่วยได้นี่นะครับ เด่น 2 3 พอดีว่ามันเป็นเลขเรียงนะครับ ผมก็เลยใส่เลข 1 ไปด้วยนะครับ เห็นว่ามันมีเลข 1 มาเนี่ยครับ 3 1 ข้างล่างนะครับ ก็เลยใส่กันไว้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ 2 ตัวผมจับให้ได้ตามนี้นะครับ ใครชอบก็เซฟไว้เลยนะฮะ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณ FC ด้วยนะครับ สวัสดีครับ